I dare you to fix me. I'm crossing the line again. Falling on.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ก็เป็นวัน midsommar นะคะทุกคน Midsommar You can prata in
Ja, idag, today, midsommar here in Sweden.
วัน special ของเขานะคะทุกคน
Yeah.
วันนี้ป้านุชก็ไปมาแล้วนะคะ ไปเต้นซะกับเขาเนาะ <laughs> ไปเต้นไปทำคลิปให้เขา ป้านุชไปทุกปีนะคะทุกคนจ๋า ป้านุชก็เพิ่งกลับมานะ แฟนก็รีบทำอาหารใหญ่เลยนะคะทุกคน ก็จะทำแค่นี้นะคะทุกคนจ๋าไม่อะไรมากนะคะ กินเพื่ออยู่อยู่เพื่อกินก็แค่นี้เนาะอยู่แบบพอเพียงนะคะ ขนาดวัน special นะคะทุกคน Midsommar เนาะ Midsommar Midsommar jag inte förstår
Midsommar. Midsommar. Midsommar.
เป็นวัน special ของเขานะคะทุกคน You can take flag give me flag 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 here นี่นะคะทุกคนวัน <laughs> ชาวสวีเดนก็จะมีแบบนี้เนาะเอามาตั้งที่โต๊ะอาหารนะคะทุกคนเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นวันพิเศษนะคะทุกคน พิเศษอาหารป้านุชก็เหมือนเดิมๆนะคะ ไม่อะไรมากเนาะ ก็มีกุ้งป้านุชชอบกินกุ้งไงทุกคนจ๋า ไม่มีอะไรมาก เพราะว่าก็นี้ก็ทำ Tex mex นะคะทุกคนทำ Tex mex กุ้งเนาะ ดิอันนี้ก็เป็น Tex mex นะคะทุกคนเดี๋ยว ป้านุชจะจับให้ดูนะคะ นี่ Tex mex เนาะ เป็นแผ่นๆนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็จะกินกับกุ้งนะคะ ทุกคนจ๋าป้านุชไม่อะไรเยอะเนาะไม่มีข้าวไม่มีอะไรนะคะ ทุกคน ก็แค่นี้แหละแล้วก็ดื่มนิดหน่อยนะคะ ดื่มสังสรรค์นิดหน่อยนะคะ ทุกคน ตอนป้านุชไป Midsommar นะ คนเยอะทุกคนจ๋าคนมากเลยนะคะ คนก็เยอะ ป้านุชก็เลย ยังดูไม่จบนะคะทุกคนป้านุชก็อยากจะกลับเนาะมันร้อน ป้านุชไปเล่น <laughs> เสี่ยงโชคกับเขา You can give candy give me little candy นะ candy ป้านุชได้ไปตกเบ็ดมานะคะ ทุกคนตกเบ็ดเนาะ <laughs> <laughs> ตกเบ็ดเล่นเล่นลอตเตอรี่ด้วยนะคะ ทุกคนนี่ดวงไม่ดีเนาะตกเบ็ดนี่ต้องได้นะคะ ทุกคนจ๋าตกปลาเนาะไม่ใช่ตกเบ็ด <laughs> ตกปลาก็เลยได้ candy มานะคะ ทุกคนจ๋าได้ลูกอมมาเนาะ แฟนไม่กล้าเข้ากล้องนะคะ ทุกคนวันนี้ เขาทำไปเลยเขาใส่เสื้อได้ไม่นานนะคะ ทุกคนก็ร้อนเนาะ <laughs> ก็ปล่อยเขา เดี๋ยวป้านุชจะทำคลิปสั้นๆนะคะ ทุกคนไม่ทำเยอะเนาะ ก็จะจบคลิปสั้นๆ แค่2 นาที3 นาทีพอนะคะ ทุกคนจ๋าเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อนะคะ ทุกคน ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า บ๊ายบาย
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on.